ไงทุกคนไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ดูเหมือนว่าโทรศัพท์เครื่องนี้อีเน็ตจะมอบให้ฉัน และพวกเราก็อยู่ด้วยกันแล้ว น่าจะไม่มีใครเข้ามาในห้อง ฉันฝากโทรศัพท์หน่อยนะอีเน็ตฉันจะไปอาบน้ำดูเหมือนว่าตอนนั้นที่ฉันวางโทรศัพท์ไว้บนเตียง และแล้วมันก็หายไปอย่างปริศนา
เฮ้ยเวนเดย์ฉันขอโทษนะเมื่อกี้เธอบอกว่าจะฝากโทรศัพท์ไว้เหรอ เอ๊ะพอฉันเข้ามาตรงพื้นที่ของเธอก็ไม่เห็นโทรศัพท์แล้วนี่นะจะว่าไปแล้วเวนเดย์ก็ออกไปข้างนอกซะด้วยสิรีบตามไปบอกดีกว่าว่าฉันน่ะไม่เห็นโทรศัพท์ของเวนเดย์เลยเวนเดย์เธอมาทำอะไรที่นี่น่ะเธอรู้อะไรไหมว่าตอนที่เธอฝากโทรศัพท์ฉันไว้น่ะมันหายไปแล้ว
แน่ใจนะมีคนเข้ามาในห้องเราหรือเปล่า นอกจากฉันกับเธอก็ไม่มีใครเข้ามาแล้วนี่นะไงพวกเธอเห็นโทรศัพท์ฉันไหมสีชมพูน่าเกลียดแล้วนี่พวกเธอกำลังทำอะไรกันอยู่ดูน่ากลัวจัง
ไอชูกานอนนิ่งๆนะอีราชัยมาเซ ไอ้ยัยยัย
โอ้ย
ยัยยัยเออสนุกจังเลย
โอ้ยอายเลิกเล่นได้แล้วฉันอายคนเนี่ยเจ็บใช่ไหมอะไรของสองคนนั้นน่ะไม่เคยโตเลยนะมาเล่นอิรัชชัยมาเสร็จได้ยังไงเนี่ยโอ้โอ้ดูนั่นสิโอ้ยก็สองคนนั้นน่ะเคยมีสาระที่ไหนล่ะเอ้ยดูเหมือนว่าจะมีเวนเดย์มาด้วยนะถ้าเราได้ลายเซ็นของเวนเดย์คงดีอ่ะ
เฮ้ยเวนเดย์แล้วขอลายเซ็นหน่อยสิได้ยินมาว่าเธอน่ะเคยช่วยเหลือโรงเรียนไว้ด้วยใช่ปะ
น่าเบื่อชะมัดเลยเดี๋ยวเซ็นให้
สุดยอดไปเลยอ่ะตัวจริงเสียงจริงน่ารักสุดๆไปเลยขอบคุณนะเวนเดย์โอ้เวนเดย์เธอฮอตฮิตมากเลยนะเวนเดย์เวนเดย์อย่าเพิ่งไปขอหน่อยขอลายเซ็นหน่อย
น่ารำคาญเด็กโรงเรียนนี้จังเลย
โอ้ตั้งแต่เธอจับคนร้ายในโรงเรียนเราได้อะนะเธอก็โด่งดังมากๆเลยจนมีคนอยากจะเป็นเพื่อนเธอเยอะแยะเวนเดย์และฉันคนหนึ่งก็อยากจะเป็นเพื่อนเธอตลอดไปเลยนะไงเจ้าลูกหมาฉันแอ็กเนสก็อยากจะเป็นเพื่อนของเวนส์เดย์ฉันขอลายเซ็นหน่อยสิเวนเดย์
อ๋อหวัดดีแอ็กเนสขอบคุณที่มาเป็นแฟนคลับของฉันแต่ฉันไม่ต้องการนี่แหละคือตัวตนของฉันฉันไม่ชอบให้ใครมาขอลายเซ็นแล้วเธอมีความสามารถอะไรให้ฉันดูล่ะ
ฉันก็สามารถหายตัวไปได้แบบนี้ยังไงล่ะโอ้จริงด้วยแฮะ
ถือว่าเป็นความสามารถที่ตามหาน่าใช้งานได้อยากจะเป็นเพื่อนฉันไหม
เออเรามาเป็นเพื่อนกันฉันดีใจนะเวนส์เดย์
ฉันน่าจะใช้ประโยชน์จากเธอได้
เอ้าฉันล่ะฉันก็มีประโยชน์นะเวนส์เดย์เดี๋ยวฉันช่วยตามหาก็ได้นี่นะโธ่เวนเดย์นี่เธอเชื่อใจยายนั่นได้แค่ไหนเนี่ยบางทีโทรศัพท์หายก็อาจจะเป็นยายนั่นก็ได้นะมันลองคิดดูแล้วยายนั่นน่ะสามารถหายตัวได้เธอคิดว่าไงเวนเดย์
ฉันไม่ต้องการที่จะตัดสินผู้คนเพียงแค่แป๊บเดียวโดยส่วนตัวของฉันแล้วเธอก็ไม่ได้เป็นอันตรายอะไรเพราะฉะนั้นเธอไปนอนที่ห้องของเธอได้แล้วอีนิดฉันง่วงนอนจะตายอยู่แล้วอะ
เวนเดย์เธอลืมฉันแล้วเหรอเนี่ย
เอ๊ะอีนิดดูท่าทางจะงอนฉันแต่แอ็กเนสก็ไม่ได้ผิดอะไรและแอ็กเนสเองก็แค่อยากจะมาช่วยเหลือฉันเท่านั้น
กริงกริงกริงเอ๊ะพวกเธอรู้ป่ะยายเวนเดย์น่ากลัวจะตายมีคนไปชอบนางด้วยเหรอแค่อยากจะไปขอลายเซ็นยายนั่นนะจะบ้าตายหรือไงในเวนเดย์น่ากลัวเชียวมันแหละไงเจ้าลูกหมาพวกนี้กำลังทำอะไรกันอยู่เหรอการนินทาคนอื่นแล้วก็คนที่ฉันชอบน่ะมันผิดมากๆเพราะฉะนั้นแล้วไม่อยากจะหายไปก็ต้องทำตัวดีๆอย่าทำตัวเหมือนลูกหมาแบบนี้โอ้ยเหมือนโดนด่าเลยอย่าไปดีกว่าแล้วนั่นน่ะสิไง ฉันแอ็กเนสและตอนนี้น่ะฉันก็ปกป้องเวนส์เดย์และฉันทำให้เวนส์เดย์พอใจแน่ๆดูฉันสิฉันแต่งตัวเหมือนเธอด้วยนะเวนส์เดย์และแถมฉันเนี่ยยังไล่เด็กพวกนั้นออกไปเราเป็นเพื่อนกันใช่ไหม
เพื่อนกันเขาไม่แต่งตัวเหมือนกันหรอกนะเธอควรเป็นตัวของตัวเองไม่ใช่คนอื่นทรงผมสีแดงของเธอแย่ชะมัด
เอ๊ะ แต่เวนเดย์ฉันชอบที่อยากจะเป็นเธอมากๆฉันไปร้านตัดผมแล้วก็ขอทรงผมแบบเธอขอทรงผมแบบเวนส์เดย์ค่ะแล้วตอนนั้นฉันก็ตัดให้ฉันเพราะฉันอยากจะเป็นเธอมากๆฉันคิดว่าเธอแท้ดีแต่ว่าฉันก็ไม่ได้ก๊อปปี้เธอหมดนะเพราะว่าฉันน่ะไม่ได้ต้องการผมสีดำก็แค่อยากจะได้สีน้ำตาลแดงแบบเนี้ยเธอคิดว่าไงพวกเราสามารถเป็นคู่หูกันได้หรือเปล่าเวนเดย์
ไม่ฉันไม่ต้องการให้ใครมาก๊อปปี้ฉันและฉันน่ะมีแค่คนเดียวถ้าเธออยากจะเป็นเพื่อนต่อไปก็เชิญ
เวนเดย์ฉันขอโทษเวนเดย์ฉันมาแล้วอีเน็ตคิดถึงเวนเดย์จังเลยเอ๊ะทำไมแอ็กเนสต้องแต่งตัวเหมือนเวนเดย์ด้วยไม่เหมือนสักนิดเลยอะเออน่าเกลียด
ไงเจ้าลูกหมาท่าทางดูน่ากลัวจังเลยนะ
ฉันไม่ได้สนใจเธอสักหน่อยอย่าว่าใครลูกหมาฮะ
พอเถอะอีนิดเราไปกันดีกว่าไม่ต้องไปสนใจหรอกเรื่องปริศนาโทรศัพท์หายค่อยทำตามที่ฉันบอกแล้วกันนะไว้เดี๋ยวมาสืบกันว่าใครขโมยโทรศัพท์ฉันไป
โอ้ฉันรู้สึกผิดจังเลยอะดูท่าทางเวนเดย์น่ะจะไม่ชอบให้ฉันเนี่ยก๊อปปี้นะแต่ยังไงฉันก็จะต้องเรียนรู้ว่าเวนเดย์ชอบอะไรบ้างเพื่อที่จะเป็นเพื่อนกับเธอ
โอ้ยที่รักเป็นอะไรเนี่ยทำไมดูหงุดหงิดจังเลยอะนี่อีนิดไม่สบายใจอะไรหรือเปล่าครับผม
ก็มีนะสิ
ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะดูแลหัวใจของคุณเองนะ
ขอบคุณนะบรูโน่ฉันรักนาย
แต่ว่านะถ้าต่อให้คุณเลิกเล่นกับเวนเดย์หรือว่าเลิกเป็นเพื่อนกันเนี่ยผมเองก็จะอยู่เคียงข้างคุณนะ
พูดจริงๆแล้วนะฉันกลัววันหนึ่งน่ะเวนเดย์จะกลับไปคบกับแอ็กเนสยายคนนั้นนั่นน่ะตอนนี้มาเล่นที่ห้องฉันก่อนนะบรูโน่
ผมรักคุณมากเลยนะอีนิด
มาน่ารักสุดๆไปเลยคงจะไม่มีใครเข้าห้องฉันได้แล้วนะ
นี่มันห้องไม่ได้ล็อกนี่นะอีนิดเกิดอะไรขึ้นเอ๊ะเธอสองคนเข้ามาในห้องนี้โดยไม่ได้รับอนุญาตงั้นเหรอ
เอ้ยเวนเดย์ไม่ใช่นะ
เธอไม่เห็นป้ายที่แขวนไว้ข้างนอกเหรออย่าเพิ่งเข้ามานะ
ถึงเราจะเป็น roommate กันก็เถอะนะเวนเดย์เอ๊ะ
ดูเหมือนจะมีใครเข้ามาก่อนหน้านี้แล้วนะ
ไงเจ้าลูกหมาฉันเองแอ็กเนสนะขอโทษที่เข้ามาแบบไม่ได้รับอนุญาตนะดีว่าฉันจะไปที่ห้องของเวนส์เดย์น่ะนี่เธอเข้ามาตอนไหนเนี่ย
อืมก็คงจะเป็นตอนที่เธอพาบรูโน่เข้ามาในห้องแล้วเธอน่ะกำลังจะ
แล้วก็งวงวงวแบบนี้ยังไงล่ะ
หน่อยแน่ยายนี่เข้ามาแบบไม่ได้รับอนุญาตออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวที่รักใจเย็นๆอย่าทำอะไรแบบนี้นะออกไปข้างนอกก่อนดีกว่านะอย่ากลายร่างเป็นหมาป่าเลยไปไปอีเน
เวนส์เดย์ฉันขอโทษที่มาแบบนี้นะฉันก็แค่อยากจะมาบอกเธอว่ามีคนส่งจดหมายมาที่บ้านเธอ
เป็นเรื่องส่วนตัวของฉันเธอไม่จำเป็นต้องเข้ามาออกไปได้แล้วต่อไปถ้าไม่ได้รับอนุญาตให้เข้ามาในห้องนี้อย่าเข้ามาเป็นเด็ดขาด
โอ้เวนเดย์โกรธฉันแล้วนี่นะขอโทษนะโอ้ยเวนเดย์เธอดูนั่นสิยายนั่นทำตัวประหลาดประหลาดชะมัดคิดอยากจะเข้ามาที่นี่ก็เข้ามางั้นเหรอ
อีนิดมีเหตุผลหน่อยสิเธอก็แค่มาทำงานให้ฉันแล้วทีเธอพาบรูโน่เข้ามาในห้องทำไมก่อนได้รับอนุญาตฮะฉันคิดว่าสิ่งที่เธอทำก็ผิดเหมือนกันอีนิด
เหมือนเธอจะชอบอยู่กับยายโรคจิตไซมินิชื่อแอ็กเนสนั่นมากกว่าฉันนะ
นี่พวกเราทะเลาะกันงั้นเหรอ เพื่อนไม่ควรทะเลาะกัน แต่ยังไงฉันก็จะใกล้รู้ความจริงแล้ว ว่าใครที่ขโมยโทรศัพท์ของฉันไปนักเรียนจ๋าเดี๋ยวเราจะมีการแสดงเต้นโชว์กันเด้อเป็นว่าคู่ที่จะต้องขึ้นเวทีก็คืออีนิดกับแอ็กเนสแล้วกันนะ หน้าตาเหมือนกันสวยๆย่า
ทำไมคุณครูต้องให้ฉันคู่กับแอ็กเนสด้วยเนี่ยฉันไม่ชอบยายนั่นเลย
อีนิดคุณครูคิดว่าคงเหมาะสมดีแล้ว เธอควรเต้นกับเธอนะ
กับยายแอ็กเนสนั่นน่ะเหรอไม่มีทาง
ลูกหมาฉันจะไม่ก๊อปปี้เวนเดย์แล้วถ้างานนี้ผ่านไปได้เรามาเป็นเพื่อนกันนะ ฉันสัญญาว่าฉันจะเป็นตัวของตัวเอง
ให้มันได้แบบที่เธอพูดเถอะโอ๊ยไปด้วยกันด้วยแฮะชอบโรโน่นายดูนั่นนะเอ็กซ์เนสน่ะแย่งเพื่อนไปแล้ว
ที่รักใจเย็นๆนะ ผมจะอยู่กับคุณเสมออีนิดช่วงนี้ฉันมีสิ่งที่คิดเยอะตั้งมากมาย ทั้งเรื่องโทรศัพท์หายและก็เรื่องเพื่อน
อุ๊ยเวนส์เดย์อยู่นี่นี่เอง
ไง ดูเหมือนว่าเธอจะกลับมาเป็นตัวของตัวเองแล้ว ยินดีด้วยนะ เธอดูดีมีเสน่ห์
ฉันเข้าใจแล้วฉันน่ะมีเธอเป็นแฟนคลับก็แค่อยากจะทำให้เธอสนใจ แต่ว่าตอนนี้น่ะ ไม่จำเป็นต้องแต่งตัวให้เหมือนเธอ แค่เป็นตัวของตัวเอง แล้วเจอกันที่งานเต้นระบำนะ ฉันน่ะ เจอคนร้ายแล้ว ดูท่าทางเรื่องมันจะคลี่คลายขึ้นเรื่อยๆแล้วแหละ
ขอต้อนรับทุกคนสู่งานเต้นระบำ และในคืนนี้เรามีคู่หูคู่ใหม่ขอเสียงให้กับอีเน็ต and แอ็กเนตวู้ฮู้เชิญขึ้นมาเต้นคู่กันได้เลยครับ ขอจับจับนะ
โอ้ dance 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 with my hand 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 เย้ฮู้ฮู้สนุกจังเลยอะว้าวแอ็กเนสเธอก็เต้นเก่งเหมือนกันนะเนี่ยลูกหมาเธอก็เต้นเจ๋งเหมือนกัน พวกเราเป็นคู่หูที่ดีที่สุด
โอ้ dance dance with my hand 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 da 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 โอ้คู่นั้นเต้นโหดเกินไปอะพวกเขาไปเอาพลังมาแต่ไหน แล้วเต้นสวยทั้งคู่ด้วยนะ ตกรอบแล้วแหละอาอายเราอะ
โอ้ dance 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 โอ้ยตกรอบจริงแหละโอ้โห
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณแอ็กเนสแล้วก็อีเนตด้วยครับ
เย้ขอบคุณนะคะ ดีใจจังเลยอะ
มาดูงานไม่ทันแฮะ นั่นมันบรูโน่นี่นะ เขากำลังทำอะไรอะโทรศัพท์เครื่องนี้สวยจังเลย ขโมยเอาดีกว่า น่าจะไม่มีใครเห็นนะ ตอนนี้คนเยอะเลย ขอเสียงปรบมือให้กับบรูโน่ไม่ได้มาดูแอ็กเนสแล้วก็อีเนตเต้นงั้นเหรอ เขาคือคนร้ายตัวจริง เขาเข้ามาขโมยโทรศัพท์ในห้องร้ายนักนะบรูโน่แบบนี้ต้องจับให้ได้คาหนังคาเขาโอ้ยเข้ามาในห้องแล้วรู้สึกแปลกแปลกจังเลยอะขโมยสิ่งนี้ไปดีกว่า <laughs> โชคดีนะแอบเข้ามาในห้องนี้บ่อยอะเพราะว่าเข้ามาหาอีเน็ตไงล่ะ แล้วก็นะฉันน่ะเป็นหัวขโมยเบอร์หนึ่งเลยแหละ จริงๆเข้าหาอีเน็ตก็เพราะว่าอยากได้โทรศัพท์เครื่องนี้ว้ายไงบรูโน่นายนี่เองที่เป็นหัวขโมยสุดยอด
เจ้าหัวขโมยเจอแล้วเหรอ
นายมีคำจะสารภาพไหม
น่าเสียดายที่เจ้าลูกหมาของฉันน่ะ ไม่รู้ว่านายเป็นโจรดังนั้นแล้ว เธอเข้ามาได้แล้วนะอีเน็ต
เอ๊ะอย่าให้เธอรู้ได้ไหมไม่นะ
เฮ้ยนี่ฉันเป็นแฟนของหัวขโมยเหรอเนี่ย ขอโทษนะ
นายนี่มันไม่ได้เรื่องเลยบรูโน่นายโกหกฉันแล้วก็อยากจะเข้ามาเพื่อขโมยของ
ไปไหนก็ไปเลยนะ ฉันเลิกกับนายแล้วก็ไม่ต้องมายุ่งกับฉันรู้สึกผิดจังเลยเวนเดย์ฉันขอโทษด้วยนะ
อีนิดไม่ต้องร้องไห้ ความเป็นเพื่อนของเราก็ยังเหมือนเดิม ฉันจะไม่มีวันทิ้งเธอ เพราะเธอมอบโทรศัพท์เครื่องนี้ให้กับฉันเองยังไงล่ะ
เวนเดย์เธอไม่โกรธฉันเหรอ ขอบคุณนะ และคนที่ฉันควรไปขอโทษก็คือ
แอกเนตเจ้าผีล่องหนนั่น
นี่ ขอโทษนะ
ที่ผ่านมาเธอก็อยากจะเป็นเพื่อนกับพวกเราใช่ไหมล่ะ
คือว่าฉันก็เอาแต่ห่วงเพื่อนเนอะนะ เลยไม่ยอมเปิดใจ เพราะฉะนั้นฉันขอโทษจริง ๆ นะแอกเนสเออเธออยากจะเป็นเพื่อนกับฉันหรือเปล่า
เจ้าลูกหมา พวกเราเต้นด้วยกันแล้วก็ทะเลาะกัน นี่ก็นับว่าเป็นเรื่องราวที่ควรเป็นเพื่อนกันได้แล้วไหม ฉันอยากจะเป็นเพื่อนกับเธอจริง ๆ นะ
เออดีใจที่มาเป็นเพื่อนกันนะ และในที่สุด
ความสัมพันธ์ของพวกเราสามคนก็ได้เริ่มต้นขึ้น เวนเดย์อีนิดแล้วก็แอกเนส และฉันก็ดีใจที่เธอเป็นตัวของตัวเองไม่ก๊อปปี้ใครนะ เพราะว่าทุกคนน่ะมีสิ่งที่เจ๋งอยู่ในตัว งั้นเรามาถ่ายรูปกันดีกว่า
หนึ่งสองสามแชะ
แจ๊ะหน้าเธอแก่ชะมัดเลย
ตลกอะ
สำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย
Candy Pinky.